ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดหัวใจคลิปเดียว i g ของเรากันนะคะและหากเป็นเพื่อนๆคาไหนนะคะที่และสําหรับใครนะคะที่กําลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนําเป็นเว็บไซต์ KM Social เลยค่ะและขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเพืเ่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยและเพืเ่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ เดมาเข้ามาแล้วนะคะพเพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยและหากว่ามีพเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอิน้ดยกูเกิลกันตรงนี้ได้เลยนะคะ <c oughs> และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ <c oughs> น้องก,ก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรกเลยกลับไปลงชื่อก็ใช้กันเลยะค่ะ แล้วเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะขั้นต่ําก็ไม่เยอะนะคะสะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลยแล้วก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะแล้วมาเข้ามาแล้วนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะก็จะมีให้เลือกถึง3ช่องทางเลย ช่องทนที่1ก็จะเป็นสแกนคิวอาร์โค้ดทุกธนาคารนะคะช่องทนที่2ก็จะเป็นทูมันนี่วอลเล็ตและช่องทนที่3ก็จะเป็นคริปโตเคอ์เรนซีค่ะเพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำการจากตรงนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็จะจำนวนเงินที่เราต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันตรงนี้ได้เลย แล้วเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเรื่องบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดหัวใจคลิปเดียวใน IG ของเรากันนะคะแล้วก็จะคลิกไปที่ IG กันเลยเนาะและที่สําคัญนะคะแอคเคาท์ที่เราจะทํานะคะต้องเป็นแอคเคาท,ะทะะนะ์สาธารณะเท่านั้นนะคะไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะต่อมาก็จะเป็นในวนของหมวดหมู่นะคะเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะหรือเพื่อน,นจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบริการเขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันตามนี้เลยนะคะและในส่วนของลิงก์นะคะเราก็จะขออนุญาตกลับไปที่อ่านาไอจีของเรากันนะคะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะเราก็จะใส่ไปจำนวน100แล้วกันนะคะโดยเวลาเชลี่ยของเรานะคะก็จะอยู่ที่อ่าห้านาทีจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่10บบาทเสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมีแถบสีเขียวนะคะขึ้นให้เราแบบนี้เลยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็กกันได้เลยนะคะต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะแล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราและตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะระบบก็กําลังรอดาเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และสิทิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้บริการสะสมคงพองธุบัรเกินไปคุณก็จะปลดล็อกมมนิซิลลี่ดังจีนนะคะดูได้ทุกเรื่องเลยฟรีไม่ต้องเสียงเงินเพิ่มนะคะแา่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับเสร็จอยู่ได้ดไม่จํากัดเลยเอาใจใส่ดูซีรี่การส,สุดๆไปเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนําเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะแล้วก็จะไปที่แนะนําเพื่อนกันเลยเนาะและมาเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อเป็นเพื่อนได้เลยและหากว่ามีเพื่อนคนไหนนะคะที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะเราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นหึงกันเลยแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำเท่่งร้บาทกันอีกด้วยหากเพื่อนคนไหนนะคะที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกทางช่องทางก็ใครแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ km social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทันทียิ่งใช้ยิ่งได้คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะและในส่วนของเลขออเดอร์นะคะเราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะเพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะมาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะก็แล้วแต่เพื่อนจะระบุกันได้เลยนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะจะใช้เป็นไฟล์รูปภาพหรือไฟล์สลิปนะคะก็ไปที่รอดักไฟล์กันตรงนี้ได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลย และหากว่าไม่เปนเพื่อนเขาไหนนะคะที่ต้องการจะประทับพนังไายก็สามารถคลิกมาที่ไล่กันตรงนี้ได้เลยนะคะและเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็สแกนค r วโค้ดกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยคะ่ะต่อมาเราก็จะกลับไปที่หน้า IG ของเรากันนะคะตอนนี้นะคะยอดหัวใจของเราก็มีอยู่แค่11หัวใจเองนะคะเราก็จะขออนุญาตลีน่ในสักครู่นะคะและเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่ายอดหัวใจของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ัตอนนี้นะคะอยอดหัวใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลยและในวันนี้นะคะหากเราผู้พิณฑบาตประการใดก็ขออภัยว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ